โอ้โอเคนะครับ วันนี้อยู่กับผมที่ช่อง Diy ทุกอย่างที่คิดได้นะครับ วันนี้ผมก็จะมาไถ พื้นดินตรงนี้ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง หลังจากที่นะครับฝน ตกมาเมื่อคืน และตอนนี้ก็ครึ้มอยู่นะครับ เห็นไหมครับ ดินก็เป็น เปียกๆนะครับขนาดดินดินก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองไถดู นะมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวรถไถคันนี้นะครับนี่ ตอนนี้ก็ได้ทำการติดตั้งผานสองไปตาเงาเหมือนเดิมนะครับผานตาเงา โอ เค เดี๋ยวเรามาดูตอนไถกันเลยครับ ตอนนี้ผมก็ได้สตาร์ทเครื่องแล้ว ผมก็ได้ลองไถมารอบหนึ่งแล้วนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ ดินค่อนข้างจะ เลอะๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวร่องแรกเราได้ไถเสร็จแล้ว ร่องสองเดี๋ยวผมจะจะถ่ายให้ดูนะครับ โอเค มาดูกันเลย ถ้าฝนตก เราก็ต้องตั้งใหม่นะครับ ฐานเนี่ย ตั้งให้มันกินตื้นกว่าเดิม ไม่งั้น มันจะมันจะไถยากนะครับ นี่ โอเคนะครับ อันนี้คือไถรอบที่สองนะครับ รอบแรกก็ได้ไถทิ้งไว้ คือมาไถอีกนะครับ หญ้ามันเยอะมากตรงนี้ ตรงเห็นไหมครับ มันจะมีหญ้า ที่มัน ไถมารอบแรก หญ้ามันเป็นประมาณนี้เลยครับ ตอนแรก นี่ครับที่ไถก็จะประมาณนี้ ค่อนข้างจะไถง่ายนะครับถ้าฝนตกใหม่ๆ แต่ไม่ค่อยมีแดดด้วยนะครับ แบบนี้ ไถสนุกเลยนะครับถ้าถ้าแดดไม่ค่อย เนี่ยดูที่ไถครับ มันจะมีหญ้าอยู่นะครับ ต้องยกช่วยหน่อย จังหวะที่ ไถไม่เข้า หรือว่ามันหนักเครื่องเราก็ต้อง ยก ยกช่วยนะครับ ตรงนี้มีเหล็ก ที่ไถก็ จะประมาณนี้ อ่ามาดูกันต่อนะครับ ไปก็ยกช่วย เพราะว่าดินมันไม่เสมอกันนะครับ ตอนนี้ผมก็เริ่มเหนื่อยแล้ว เริ่มเหนื่อยแล้วก็เริ่มหายเหนื่อยนะครับบางจังหวะ โดนกิ่งไม้เกาะ สายคันเร่ง เดี๋ยวมาดูมุมนี้กันนะครับ ถ้ามันเรียบ แล้วก็เสมอกันนะมันจะ มันจะปล่อยมือให้มันไถไปได้นะครับ อันนี้มันมีสูงมีต่ำนะครับ เห็นไหมครับมันจะลึก บางจังหวะมันจะลึก มันมีดิน ตรงแข็งตรงอ่อนครับ อ่า ตรงนี้เป็นน้ำเลยนะครับ ถ้ามันเรียบนะครับมันก็จะไถง่าย หรือว่า ให้ดินมันแห้งกว่านี้สักนิดนึงนะครับ โอเค ตรงมันดินเปียกมันก็จะไปยากนะมันจะลึก โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ นี่ครับรอยไถ เป็นดินทราย โอเคครับ สำหรับการไถ เดี๋ยวผมไปไถก่อนนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่นะครับในคลิปต่อไป คลิปนี้ก็สวัสดีครับ นี่รอยไถนะครับมาดูรอยไถ